ไปจ้ะว้ายว้าย
ตอนเราลง
เอาลงทำไงเอาลง หนึ่งลูกผ่านไป
กลับมาที่นี่ลิปเจลลี่เลยครับผม
ลิปเจลลี่ไปครับเราชอบที่เราทุกเขาปวดขาเจ็บขากันอยู่ค่อยๆลูกค่อยๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค
มีความเป็นไปได้นะ
เวลาผ่านไป30วิแล้วจ้ะ
ก็ยังคงเป็นลิปเจลลี่
ลิปเจลลี่ไปครับ ไปเลยเลยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เลย
เหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้ว9ลูก
1 นาที 15 วิครับคือเวลาที่เหลืออยู่ครับ
ลิปเจลลี่
ลิปเจลลี่ครับไป ลดอ่ะลดอ่ะลด 4ลูกแล้วครับต้องการอีก5ลูก
ครับไม่ใช่อันนี้อายแชโดว์
อายแชโดว์อายแชโดว์อายแชโดว์ไปจ้ะ
ครับผม ถึงเวลาแล้วผมท้อง
กี่ลูกแล้ว1 2 3 4 5เหลืออีก4ลูกเท่านั้น40วิไปเขียนคิ้วไปเร็วเร็วไปเร็ว ลดอ่ะลดอ่ะรอ
อันนี้ gloss
กลอสไปจ้ะไป ลดลด ไปจ้ะ15วิสุดท้ายครับเราต้องการอีก
ก็ยังอายแชโดว์
2ลูกครับอีก2ลูก
มีโอกาสมีโอกาส
10 9 8 7 6 5 4 3
มี product ชื่ออะไร
หมดเวลา
เป็นแบบเร็ว
แล้วฉันพูดเลยว่า พวกเธอพูดคำว่าอะไรเมื่อกี้ Word
นี่
บรัสคารา พูดว่าอะไร
ประมาณนั้น ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าคืออะไร
และน่าเสียดายเหลือเกินทุกคน รอบสุดท้ายพลาดไปเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ ถ้าพี่อ๋องแทรกตัวมาไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย พี่ไม่ได้แกล้งนะ
แกล้งจริง
พี่สาบานพี่ไม่ได้แกล้งพี่แกล้ง
พี่อ๋องเป็นคนดีมาโดยตลอดจริง คือเขาเป็นคนดี
มองตาพี่เวลาพูด ทำไมตาวอดูลุกหลิกเวลาพูดว่าพี่เป็นคนดี
เป็นคนดีจริงๆครับคือเชื่อเขาเถอะ ว่าเขาไม่ได้แกล้ง
แต่ตอนท้ายประโยคไม่สบตานะ หยอกเล่นนะครับและรอบนี้ mission นี้ทำไม่ได้อีกนะครับน่าเสียดายต้องถูกลงโทษ